สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนที่เรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะคะพบกันวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณการหารค่ะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะนักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหา หาคำตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณและการหารพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลหรือความถูกต้องของคำตอบด้วยนะคะ วิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบโจทย์ปัญหาวิเคราะห์อย่างเดียวไม่ได้นะคะเรียนต้องหาคำตอบด้วยเดี๋ยวครูว่าจะพามาดูวิธีการวิเคราะห์นะคะ อ่าวิธีการวิเคราะห์นะคะข้อหนึ่งนะคะดูว่าโจทย์ถามอะไรข้อที่สองโจทย์บอกอะไรข้อที่สามคิดหาคำตอบได้อย่างไรข้อที่สี่เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ข้อที่ห้าได้คำตอบเท่าไร และข้อที่หก ใช้เครื่องคิดเลขได้คำตอบเท่าไหร่นะคะข้อห้าจะเป็นการคิดแบบเราคิดเองในเศษกระดาษหรือกระดาษทดข้อหกนักเรียนลองนำไปใช้เครื่องคิดเลขนะคะว่าได้คำตอบนะคะตรงกับของนักเรียนคิดไหมนะคะนักเรียนจะต้องวิเคราะห์หกข้อนี้ให้ได้วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ พ่อค้าซื้อกุ้งมาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม กุ้งราคากิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท พ่อค้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใด นะคะ ซื้อมาขายซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม นะคะกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ อ่ามาวิเคราะห์ข้อที่หนึ่งเลยเวลานักเรียนทำนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ ซ้ำแบบนี้นะคะอันนี้ควรดึงโจทย์มาเพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้ดูได้เข้าใจมากขึ้นนะคะควรดึงโจทย์กลับมาเหมือนเดิมนะคะสไลด์นี้อ่าข้อที่หนึ่งโจทย์ถามอะไร นะคะโจทย์ถามอะไรนะคะสิ่งที่เขาถามจะอยู่วรรคสุดท้ายเลยนะคะพ่อค้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดเขาถามนะคะ เห็นไหมคะว่าอยู่วรรคสุดท้ายที่ควรทำเส้นเส้นใต้สีแดงตัวอักษรสีแดงนะคะ ข้อที่หนึ่งเวลานักเรียนทำนักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยแล้วก็ สิ่งที่โจทย์ถามคืออยู่บรรทัดด้านล่างนะคะไม่เขียนต่อจากคำว่าอะไรนะคะ ต่อมาข้อสองอ่าควรก็ยกโจทย์มานะคะ โจทย์บอกอะไรนะคะโจทย์ บอกมานะคะว่าพ่อค้ากุ้งซื้อ กุ้งมาขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม กุ้งราคากิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท นะคะโจทย์บอกเรามาแบบนี้นะคะนักเรียนก็นำลงมาเขียนนะคะ ข้อที่สามคิดหาคำตอบ อย่างไรอ่าเราจะคิดหาคำตอบได้ยังไงคะอ่านักเรียนคิดสิคะว่าเราจะนำมาคูณหรือนำมาหารคะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทแปลว่าจะต้องนำสามร้อยห้าสิบบาทมาบวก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 ไปเรื่อยๆเป็นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งถูกไหมคะบวกเลขซ้ำๆกันแบบนี้จำได้ไหมคะว่านำมาทำอะไรกัน นะคะ อ่าเรียนบางคนตอบได้แล้วนะคะนำมาคูณกันนั่นเองนะคะนำน้ำหนักกุ้งนะคะน้ำหนักกุ้ง ที่ซื้อมาคูณด้วยราคากุ้งนะคะ อ่าพอเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรประโยคสัญลักษณ์คือเขียนเป็นตัวเลขนะคะ ก็คืออะไรคะ น้ำหนักกุ้งใช่ไหมคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะ คูณด้วยสามร้อยห้าสิบนะคะ อ๋อเท่าเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ข้อที่ห้าพ่อค้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะพ่อค้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทข้อห้า เอ่อนักเรียนก็นำจากข้อสี่นะคะคือ สามร้อยห้าสิบบาท คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านักเรียนคูณในกระดาษทดนะคะพอคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อค้าต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะเวลาคูณนะคะนี่ครูวานมีนะคะจากการคูณในกระดาษทดมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะด้านล่าง ไล่คูณทีละหลักคูณจากหลักหน่วยก่อนเอานำห้าเนี่ยค่ะไปคูณศูนย์ก่อนคูณห้าและคูณสามพอเสร็จหลักที่สองหลักสิบเติมศูนย์หนึ่งตัวก่อนแล้วนำสองไปไล่คูณ หลักร้อยเติมศูนย์สองตัวแล้วนำหนึ่งไปไล่คูณแล้วนำทั้งสามหลักมาบวกกันได้ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ข้อหกใช้เครื่องคิดเลขได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ กดเครื่องหมายคูณด้วยสามห้าศูนย์นะคะเท่ากับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าสมมติกดเครื่องคิดเลขแล้วเครื่องคิดเลขกับคำตอบของนักเรียนไม่ตรงกันนะคะนักเรียนคิดว่า ใครผิดเอ่ย ใครยังคิดคิดไม่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนลองกลับ ไป คิดใหม่ในกระดาษทดนะคะลองกลับไปคิดใหม่ในกระดาษทดหรือ ลองกดเครื่องคิดเลขดูอีกครั้งหนึ่งหรือนักเรียนอาจจะกดเครื่องคิดเลข กดตัวเลขผิดไปนะคะนักเรียนลองตรวจคำตอบดูนะคะ คราวนี้ เรามาดูงานนะคะงานวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะคะวันนี้วันที่หนึ่งนะคะ เอ่อควรแจ้งนิดนึงนะคะ มีบางคนนะคะยังไม่เขียนชื่อ หนูทำงานวันไหนให้หนูเขียนวันที่วันนั้นเลยนะคะ บางคนทำงานนะคะ เขียนวันที่สมมุติว่ามาตามหลังเพื่อนนักเรียนเขียนวันที่วันที่ตามหลังเลย คราวนี้ครูวันก็จะงงนะคะว่าสรุปแล้วมันเป็นงานของวันไหนกันแน่ ให้ยึดวันนี้นะคะ วันที่ครูวันลงในงานนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์นะคะครูวันมีโจทย์มาให้ ข้อนี้นักเรียนต้องทำเองนะคะ ลอกโจทย์ลงไปนะคะ ครูแบ่งส้มทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ ผล ให้นักเรียน แปดสิบ คนนะคะ เก้าร้อยหกสิบ ผล ให้นักเรียน แปดสิบ คน คนละเท่าเท่ากัน จะได้คนละกี่ผล คนละเท่าเท่ากันนะคะ ประโยคนี้นะคะ นักเรียนว่านำมาคูณหรือนำมาหารคะ อ่า ข้อที่หนึ่งนักเรียนทำแบบนี้เลยนะคะ พอนักเรียนลอกโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็เขียนข้อหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถามอะไรนะคะ ลองไปวิเคราะห์โจทย์ถามอะไรคะ อ่า นักเรียนบางคนตอบได้แล้วนะคะ จะได้คนละกี่ผล อ่า นักเรียนก็ตอบเติมลงไป พอเสร็จข้อสอง นักเรียนต้องขีดเส้นใต้นะคะ ข้อสอง สิ่งที่โจทย์บอกอะไร นักเรียนก็ย้อนไปดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกอะไรมาให้เราบ้าง ข้อที่สาม หาจำนวนส้มที่นักเรียนแต่ละคนจะได้รับอย่างไร อันนี้เขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เขียนเป็นตัวอักษรก่อน ว่านักเรียนมีวิธีนำมาทำอะไรกัน นำมาคูณหรือนำมาหาร ให้นักเรียนบอกนะคะ ข้อที่สี่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อันนี้เขียนเป็นตัวเลข แล้วก็ต้องอย่าลืมเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ถึงจะสมบูรณ์ ข้อห้า นักเรียนได้ส้มคนละกี่ผล อ่า เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หาคำตอบแล้วได้ส้มคนละกี่ผลนะคะ อย่าลืมเติมคำว่าผลด้านหลังด้วยนะคะ ข้อหก ถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลขในการหาคำตอบจะได้คำตอบเท่าไหร่ อ่า ลอง ลองนำไปกดเครื่องคิดเลขดูสิคะ ว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ตรงกับที่นักเรียนคิดไหมนะคะ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจคำตอบดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ยังมีนักเรียนอยู่บางคนนะคะ ไม่ยอมเขียนชื่อนะคะ ไม่ยอมเขียนชื่อใต้งานนะคะ พิมพ์แค่ในไลน์มาส่งครูวัน ถ่ายรูปมาปุ๊บพิมพ์ว่าชื่อเด็กหญิงนี้ ครูวันไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ ไม่ได้นะคะ หนูต้องเขียนใต้ ใต้งานด้วยนะคะ ว่าชื่อนามสกุลชั้นเลขที่อะไรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งงานครูวรรณด้วย แล้วสำคัญเลยทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่ายังมีนักเรียนบางคนใช้ปากกาน้ำเงินขีดเส้นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีบางคนเขียนตัวเต็มบรรทัด ป สี่ นักเรียนต้องฝึกเขียนตัวครึ่งบรรทัดแล้วนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ